สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคน มา มาพี่น้อง กินส้มตำรอบดึก กลับมาจากงานขาวดำ ซัดส้มตำไปเลยพี่น้อง เมื่ออยากกินของเผ็ดๆ จัดๆ มึง จัดๆ พี่น้อง จัดๆ
นี่ข้าวปุ้นเนาะ
ไอ้หมกไก่มื้อเช้า หมกไก่ใส่หยังแหน่บุ หมูละ ใส่ปากอย่างเดียว
อันนี้กินได้
อันนี้เป็นส้มตำ
อร่อย
ได้ของชำร่วยมา ส้มตำ ส้มตำ แล้วมะกอกพี่น้อง สองสามมื้อนี่บ่ได้ไลฟ์สดพี่น้อง สองมื้อแล้ว ติดงานค่ะ งานขาวดำพี่น้อง ไปก่อน หาเก็บผักก่อน เก็บผักกลางคืนเลยอะ นะพี่น้อง จะเก็บผักแป้น เก็บผักแป้นไปกินกับส้มตำก่อน มาเดี๋ยวก็ปลูกไว้หน้าบ้านพี่น้อง มือข้างหนึ่งจับกล้องอยู่ข้างหนึ่งตัด ตัด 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 พี่น้องตัด นี่ มือข้างหนึ่งตัด ผักแป้น ตัด ไป สองต้น ผักปลูกไว้หน้าบ้านไว้กิน นี่ ต่างเลยพี่น้อง นี่ ผักเขามีแล้วก็ส้มตำ เฮ้ย บ้านนี้ เฮ้ย ผักกับส้มตำ ผักแป้น ปลูกไว้หน้าบ้านกำลังแตกงามพี่น้อง แห้ง มันบอกว่าแห้งตัด แห้งตัดแห้งแตกว่าซั่น ตัวนี้ก็ตัดดุๆ คั่นส้มผักแน่ มาคั่นส้มผักรวมกับผักกาดเนาะ มาใส่กันมันก็ได้กินผักแป้น ปลูกไว้แล้วพอได้กิน เก็บกินข้าวส้มตำ
คือเผ็ดแท้ละ
อ่ะ เฮ็ดพี่น้องมื้อนี้ก็ อุ้ย ข้อยเผ็ด อยากกินเผ็ด แต่เวลาเฮ็ด เวลาตำแล้วกินบ่ได้บาดนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย พุ่น แป้นคุยคุยคุยพี่น้อง เป็นไงเนี่ย
ว้าย
คลิปนี้แค่นี้เลยพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณทุกท่านนะคะ